เพื่อนๆสะดวกคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามช่องสาวจันนําเดอ้อ สำหรับมอนี่ก็บจบลงแล้วจ้ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆสิ่ได้ไ e. อี่ันแบงปันของสาวจันเนาะค่ะะเนะแล้วก็พ่อกันไม่คลิปนาด้อค่ะเด้อจะลืมกดติดตามช่องสาวจันขอบคุณคะ่ะ